สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมอแพร The Life Guider นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงประจำสัปดาห์ของผู้ที่เกิดราศีพิจิก ผลคำทำนายอยู่ในช่วงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ถึง ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คนราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวทำจิตใจให้สงบแล้วมาสับไพ่พร้อมพี่แพรค่ะ คนราศีพิจิกนะคะ ทำจิตใจให้สงบแล้วเลือกไพ่พร้อมกันเลยค่ะ การงานค่ะ การเงิน ความรัก และสุขภาพค่ะ มาค่ะ คนราศีพิจิกมาฟังผลคำทำนายพร้อมพี่แพรเลยนะคะ การงานของคนราศีพิจิกในสัปดาห์นี้ค่ะ พี่แพรมองว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเลยก็คือเรื่องของเกณฑ์ความผิดพลาดทางเอกสารนะคะ ดังนั้นจะเซ็นเอกสารจะทำอะไร พี่แพรแนะนำให้ตรวจเช็คอย่างน้อยสองรอบ เพิ่มความละเอียดรอบคอบในการทำงานอีกนิดนึงนะคะ คนราศีพิจิกในสัปดาห์นี้ การเงินค่ะ คนการเงินของราศีพิจิกไพ่ที่ได้ก็คือนาคขอบวชกับนาคเทวีนะคะ เกณฑ์การเงินสัปดาห์นี้ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ แต่พี่แพรมองว่าไม่ว่าคุณจะต้องการใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย คุณยังสามารถหาได้ เพราะไพ่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง วิธีการเสริมดวงในเรื่องของการเงินสำหรับคนราศีพิจิกในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือการเป็นเจ้าภาพงานบวช การถวายพระไตรจีวรพระสงฆ์ การทำบุญสร้างหรือซ่อมแซมนะคะ อุโบสถกุฏิพระสงฆ์เป็นต้น จะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ พี่แพรมองว่ามันเหมือนกับคุณต้องวิ่งหาเงินมาใช้อะนะคะ สำหรับคนราศีพิจิก ต่อไปเป็นเรื่องของความรักค่ะ ความรักของคนราศีพิจิกสัปดาห์นี้ไม่ค่อยสวยนะ คนโสดมีเกณฑ์เป็นทุกข์นะคะ หรือว่ามีความไม่สบายอกไม่สบายใจ ในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์คนเก่าที่จะกลับมาสร้างความกังวลใจให้คนราศีพิจิกนะคะ ดังนั้นแล้วคุณอาจจะต้องใช้สติแล้วก็ความระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึง พี่แพรขอไพ่เพิ่มหนึ่งใบค่ะ ไพ่ที่ได้คือนาคมุนี ดังนั้นคนโสดคนในราศีพิจิกอ่ะ คุณอาจจะต้องวางตัวให้นิ่งเฉยนะ เห็นไหม ไพ่บอกว่าเป็นไพ่นาคมุนีนะคะ คุณจะต้องอยู่เฉยๆให้ได้มากที่สุด พยายามทำความเข้าใจก่อนว่า บางครั้งคนเก่าที่มันกลับมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังหรือต้องการ ดีไม่ดีก็นำกลับมาแล้วเนี่ย ก็นำพาปัญหากลับมาให้ด้วยนะคะ สำหรับคนมีคู่พี่แพรมองว่าสัปดาห์นี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์สูง ไพ่บ่งบอกในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหงุดหงิดกันด้วยอารมณ์นะคะ การเสียอกเสียใจกับฝ่ายตรงข้าม ไพ่ยังบ่งบอกถึงเรื่องของทัศนคติไม่ตรงกัน หลายๆเรื่องพวกคุณคุยกันไม่รู้เรื่องนะ ดังนั้นคนราศีพิจิกจะต้องใจเย็นๆในสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ค่อยพูดค่อยจาปรับจูนทัศนคติ สิ่งไหนที่มันไม่ถูกใจค่ะ ค่อยๆค่อยๆพูดนะ คุณอย่าพูดด้วยอารมณ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงหงุดหงิด พี่แพรแนะนำให้นิ่งก่อนนะคะ หมั่นพาคนรักไปทำบุญนะ เพื่อเสริมดวงชะตาในเรื่องของความรักนะคะ วิธีการเสริมดวงในเรื่องของความรักของคนราศีพิจิกเลยก็คือ การสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิค่ะ สุขภาพของคนราศีพิจิกในสัปดาห์นี้คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ ไพ่ที่ได้คือนาคพิภพและนาคบรรทม คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียด เครียดลงกระเพาะ ปวดหัว ปวดหัวไมเกรน นอกจากนี้นะคะ ยังต้องระมัดระวัง เนื่องจากมีเกณฑ์นอนพักรักษาตัวนะ คำว่านอนพักรักษาตัวของพี่แพรเนี่ยหมายความว่าหยุดงานมากกว่า สอง วันขึ้นไปนะคะ หนักสุดอาจถึงขั้นแอดมิดนอนโรงพยาบาลได้ ดูแลสุขภาพกันนิดนึงค่ะ ปล่อยวางได้ก็ปล่อยนะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นช่วงของไพ่อยากบอกอะไรค่ะ ให้คนราศีพิจิกทำจิตใจให้สงบแล้วสับไพ่พร้อมพี่แพรเลยค่ะ คุณอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ทำจิตอธิษฐานเอาไว้ให้ดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้ค่ะ สัปดาห์นี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคนราศีพิจิกบ้าง ใบแรกค่ะ พี่แพรขอใบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใบที่สอง สัปดาห์นี้ไพ่อยากบอกกับคนราศีพิจิกว่า อย่าเอาความคิดที่ร้ายๆมาคิดมาก หันมารักตัวเองให้มากขึ้น ต่อให้โลกนี้ใจร้ายกับคุณแค่ไหน จงอย่าลืมใจดีกับตัวเองและรักตัวเองให้มากๆนะคะ คนราศีพิจิก ไพ่ทั้งสองใบเน้นย้ำในเรื่องของการรักตัวเองนะ ดังนั้นคุณจะต้องเทคแคร์ตัวเองมากขึ้น อะไรที่เป็นความสุขของคุณจงทำนะคะ คิดถึงตัวเองมากๆ แต่อย่าสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนะ วิธีการเสริมดวงในสัปดาห์นี้นะคะ ไพ่แนะนำให้คนราศีพิจิกไปช่วยเหลือสังคมและเด็กด้อยโอกาสค่ะ ขัดห้องน้ำวัดกวาดลานวัดให้อาหารสัตว์ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของพี่แพรด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของพี่แพรไว้ แล้วมาเช็คดวงสัปดาห์หน้าพร้อมกับพี่แพรค่ะ